ปลาขาวสอยงามๆจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเอาปลาไปลาบจ้าใหม่ๆสดๆเลยจ้า ปลาใหม่ๆสดๆเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ลาบลาบลาบกินกับกฐินจ้ะ อืมค่ะกฐินอ่อนๆจ้ะ กฐินอ่อนงามงามค่ะพี่น้องค่ะเก็บมากค่ะ นี่แม่ อุ้ยมาค่ะพี่น้อง ลาบปลาขาวสอยเนาะจ้ะเนาะ ลาบปลาขาวสอยแซ่บๆจ้า สวัสดีจ้า แซ่บนัวกับครัวคุณหยกจ้า มื้อนี้ได้ปลามาเนาะจ้ะเนาะ เมนูแซ่บของเรานั่นก็คือลาบปลาสร้อยจ้า อ่า ก่อนอื่นหยกก็เอานำปลามาสับให้ละเอียดก่อนเด้อจ้า ส่วนหัวปลาหยกเอาไปต้มใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ สูตรวิธีเฮ็ดสูตรโบราณโบราณจ้า เอาเนื้อปลาที่สับละเอียดแล้ว เอาไปตำในครกเด้อจ้าพี่น้อง เอาไปตำเด้อค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้าร้อนๆจ้า น้ำปลาร้าร้อนๆเทลงไปจ้า คนให้เข้ากันจ้า ถ้าโบราณเพิ่นว่าเพิ่นก็ อ่า ทั้งคนทั้งตำเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักลาบเหนียวเพิ่นจะเฮ็ดมีวิธีของเพิ่นจ้า นี่ตำแบบนี้จ้ะ ตำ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 จนว่าเนื้อมันเหนียวพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสูตรที่หยกเฮ็ดก็เป็นสูตรธรรมดาเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็มักกินดิบเพิ่นก็ แบบนี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดสูตรนี้แหละ มันก็สิกึ่งสุกกึ่งดิบนะจ้ะพี่น้อง สูตรนี้หยกก็สิตำให้มันแข็งๆจักหน่อยเด้อค่ะ ตำให้มันสุกนี่ล่ะค่ะ ให้มันข้นมันแข็ง ให้เข้ากับน้ำปลาร้าเราเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ตำแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้ะ เติมน้ำลงอีกจักหน่อยจ้ะ รู้สึกว่าน้ำเพิ่นจะน้อยนิดนึงเนาะค่ะ หยกก็ใส่น้ำเข้าไปอีก แต่สูตรโบราณของเพิ่นก็คือเพิ่นสิตำไปเรื่อยๆล่ะค่ะ ตำจนเนื้อปลามันเหนียวพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ต้องใช้เวลาจ้ะ ลาบปลาสร้อย ไผอยากกินลาบเหนียวๆก็ต้องใช้เวลาตำโดนโดนจ้ะ เดี๋ยวลาบเพิ่นจะเหนียวขึ้นมาแบบ อืม แบบว่าข้าวเหนียวคุ้ยในครกนั่นจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ หยกก็ตำแบบนี้ได้แล้ว จากนั้นเราก็ปรุงเลยจ้ะ ปรุงใส่พริกป่นจ้า ข้าวคั่วจ้า ผงปรุงรสจ้า แล้วก็เติมน้ำปลาร้าอีกนิดหน่อยจ้า ตามด้วยหอมแดงจ้า ต้นหอมจ้า หอมผักชีจ้า ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ตำเข้ากันแล้วจ้า ผู้ใดมักกินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนี่ค่ะ แบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อปลามันก็ออกไปทางสุกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเอาน้ำร้อนเนาะ น้ำร้อนร้อนมากวนมาตำน่ะค่ะ แต่ว่าหยกเฮ็ดแล้วหยกก็สินำไปคั่วก่อนจ้าพี่น้อง เอาไปคั่วให้สุกก่อนจ้า บ่กล้ากินดิบเนาะ นี่ละจ้ะ ได้แล้วจ้า นี่ก็น่ากินเดะล่ะจ้ะเนาะ เอาข้าวเหนียวมาคุ้ยเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมักกินกึ่งกึ่ง กึ่งสุกกึ่งดิบเนาะ กินได้เลยจ้า ปลาธรรมชาติจ้าพี่น้อง นี่ก็เรียบร้อย ไป หยกจะนำไปคั่วให้สุกก่อนจ้า จ้า เอาไปตั้งไฟค่ะ คั่วให้สุกก่อนค่ะ คั่วอีกนิดเดียวแค่นั้นล่ะจ้า ค่ะ คั่วหอมหอมค่ะ พอลาบแล้ว คั่ว อ่า ปรุงใส่เครื่องแล้ว เอาไปคั่วมันก็สิได้รสชาติแบบอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปเก็บพริกอยู่สวนเราค่ะ พริกสดสดอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้อง มาแกล้ม ผักสวนครัวของเราค่ะ มีพริกสดสดไว้กินกับลาบปลาจ้า ปะ ได้พริกแล้ว ปะ กินกับลาบจ้า นี่จ้า น่ากินบ่ คั่วสุกแล้วค่ะ บ่ได้เติมน้ำเด้อจ้าพี่น้อง ก็น้ำในปลาอะค่ะ น้ำในปลาเพิ่นออกมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ มาค่ะ แซ่บแซ่บนำกันจ้า เอาข้าวเหนียวมาคุ้ยนำกัน มีผักสดเยอะแยะเลยจ้า มีถั่ว มีกระถินนี่ค่ะ อืม แต่งหน้าให้สวยงามจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินลาบปลาแซ่บแซ่บนำกัน ลาบปลาสร้อย ปลาสร้อยจากธรรมชาติค่ะ ปลาตกเองเนาะพี่น้อง พอดีหัวหน้าครอบครัวเพิ่นก็มักตกปลาเนาะค่ะ มาจ้า นี่ก็คือน้ำต้มปลาที่เหลือนะจ้า จากการ อ่า เอามาคนกับปลาลาบปลาเนาะ ก็เอาไว้แต่ซดพี่น้องนี่ค่ะ กฐินอ่อนอ่อนจากที่ตกปลาค่ะ เก็บมานำจ้าพี่น้อง มาจ้า มากินลาบปลานำกันแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า ลาบปลาสร้อย โดนโดนได้กินเทื่อหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดยากเนาะ มาจ้า แซ่บแซ่บนำกันจ้า